สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีสวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักมากับ ข่าวดี ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะเพื่อนๆจะเจออะไรที่มันเป็นข่าวดีที่ทำให้มีความสุขบ้างนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะแม่มดมีเพื่อนๆเลือกทั้งหมด3กองนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดได้5บาท10บาทนะคะเพื่อนๆค่ะหรือทำบุญด้วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยได้ทำคลิปต่อไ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 ปและต่อไปนะคะอ่ะนี่เป็นเพื่อนเลือกทั้งหมด3กอง ข่าวดีในเดือนสิงหาคมที่จะทำให้หัวใจเพื่อนมันพองโตคืออะไร กองที่1มันคลิปก่อนเลย อาจจะเป็นดูด้วย กองที่2อาจจะเป็นถือไม้ กองที่3 9ดาบ เพื่อน ถ้าใครไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ กองที่1ก็คืออัศวินถือถ้วยค่ะกองที่2ก็คืออัศวินถือไม้ และกองที่3ก็คือ9ดาบเหมือนกันเดะ เรียงกันเลย สิ่งมหัศจรรย์อะไรเอ่ยเกิดขึ้น โอเคค่ะครูบาอาจารย์ไป นะข้าวปุ้นเนี่ยศรัทธาไพ่ยิปซีมากๆเลย อ่านทีไรแล้วมันก็จะแบบ มันจะมีแบบพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกขนลุกอยู่ตลอดเวลานะคะ กองที่1ค่ะอัศวินถือถ้วยนะคะ กองที่2อัศวินถือไม้ และกองที่3นะคะ9ดาบ โอเค กองที่1ค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะอัศวินถือถ้วยนะคะ ข้าพุ้นเชื่อว่าต้องมีใครหลายคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณแล้วกองที่คุณเลือกแล้วคุณก็จะมาเลือกอันเดิมที่คุณเลือก จากกองที่แล้วในคลิปนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะเลือกอันใหม่เนาะ อ่ะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้นะ อ่ะตัวตนของคุณตอนนี้ ดีค่ะพลังงานดี พลังงานมีความสุข energy มีความสุข fulfill เป็นที่รักของผู้คนแล้วก็เป็นคนที่ยินดีกับความสุขของคนอื่นแล้วคนอื่นก็ยินดีกับความสุขของคุณนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคม อะไรเอ่ย Justice Two of Cups สี่เหรียญ Six of Cups แปดเหรียญ Two of Cups กับหัว สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือ คนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆ จะวนกลับมา <laughs> จะบอกว่ามันเป็นเรื่องข่าวดีได้ไหม คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ เริ่มต้นใหม่กับคนรักเก่าที่คุณรู้จักอยู่แล้ว คนคุยเก่า คนรักเก่า คนที่รู้จักกัน นะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ กลับเข้ามารอบนี้ชัดเจน จริงจัง จริงใจมากๆ แล้วก็จะไม่เก็บซ่อนความรู้สึกตัวเองละ เพราะรู้ว่ายิ่งเก็บไว้มากๆแค่ไหนก็คงจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาไปข้างหน้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมของคุณก็คือคนเก่าๆจะหวนกลับมาค่ะ มาพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่ ในรูปแบบ มีคอมมิตเมนต์จริงจัง จริงใจ แล้วก็ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ โอเค แต่เขาเพิ่งก็มองเห็นว่าคนคนนี้ ก็เหมือน เป็นเนื้อคู่ของคุณอีกคนนึงนะอาจจะเป็นคนเก่าที่เพิ่งเลิกกันไป หรือคนคุยเก่า หรือความสัมพันธ์เก่าๆอะไรก็ได้ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเพื่อนๆ แล้วเรื่องการเงินก็จะดีด้วย เขารู้สึกว่าเดือนสิงหาคม คนที่เลือกคนที่หนึ่งการเงินของคุณจะดีมากๆนะคะ จะเก็บเงินได้มากขึ้น จะเก็บเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น ใครเคยยืมเงินคุณไป เขาก็จะเอาเงินมาคืนด้วย นะคะ จะเจอแต่คนใจดี มิตรภาพดีๆ คนจริงจังจริงใจ คนซื่อสัตย์นะคะ เพื่อนๆ จะเจอเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีอ่ะ อารมณ์ประมาณเนี้ย คนกองที่หนึ่งเนี่ยค่ะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ในเดือนสิงหาคม ดีใจด้วยค่ะ ไปต่อที่คนกองที่สองค่ะ อัศวินถือไม้ สาธุ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กันเป็นเมื่อเขาเริ่มเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนนะ คนกองที่สอง สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคม นี้นะคะ มีอะไรบ้าง ตัวตนของคุณตอนนี้นะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อน เดินทางเก่ง เดินทางบ่อย แต่เหมือนจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะคุณรู้สึกว่ามันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะ ที่มันแบบเข้ามาแบบรวดเร็ว เร็วมากๆนะ ในเดือนสิงหาคมนี้แหละ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้คืออะไรจ๊ะ เดวิล 7ไม้ 1ไม้ ไม่ใช่7ไม้ 6ไม้ เดวิล 6ไม้ 1ไม้ ควีนถือดาบ ใต้สำรับเป็น8เหรียญหนึ่งคนกองนี้กองที่1เลยค่ะ พลังงาน โอ้ มันเร็วจริงๆแหละครับปุ้นว่านะ มันมีความเป็นไฟมาก ถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับกลางคืน หรือธุรกิจมืด หรือว่าชอบเล่นหวยเล่นแชร์เล่นหุ้น ธุรกิจกลางคืน การงานที่มันแบบเป็นเทาๆ งานเทาๆอะไรก็ได้ที่มันเทาๆ หรืออะไรก็อะไรแบบเนี้ย นะคะ อาชีพที่มันเทาๆมืดๆอะไรเนี่ยเขาพูดว่าเลิศปัง นะ มันจะเลิศ มันจะปัง มันจะปูเย่เพื่อนๆอาจจะมีโชคดีๆเข้ามาด้วยนะ เร็วๆนี้นะคะ แต่ก็อย่าลงทุนเยอะนะ อย่าซื้อเยอะนะคะ อย่าซื้อเยอะนะเพื่อนๆมันจะเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ มันจะเป็นสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆ มันไม่ใช่ energy เก่าๆ มันเป็นอะไรใหม่ๆที่มั่นคงแล้วจะพัฒนา สิ่งนั้นไปเรื่อย ถ้าเป็นการงานจะเป็นการเริ่มงานใหม่ และงานเนี้ยจะเป็นงานที่มั่นคงมากๆ เราจะทำให้เพื่อนเติบโต สามารถเก็บเงินเป็นกอบเป็นกำได้จากอาชีพนี้จากงานเนี้ยที่เพื่อนทำ นะคะ เขารู้สึกว่า อะไรเก่าๆในชีวิตของคุณอะกำลังจะ มันจะหมดไปเพราะคุณเองอะคุณเลือกที่จะตัด ถ้ามีคนเก่าเข้ามาในชีวิตคุณก็จะไม่เอาตัดดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ คุณเลือกที่จะแบบรู้คุณค่าตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคือแบบคุณจะตัดอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุขอะไรที่มันคุณจะตัดอะไรที่มันขวางทางความเจริญในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะความคิดความรู้สึกหรือการงานการเงินหรืออะไรก็ตาม เพราะพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนใจร้อนค่ะ คุณเป็นคนใจร้อนแล้วก็เป็นคนประเภทแบบว่า กล้าได้กล้าเสียนะ จิตใจคุณเนี่ยนะ โอเคเขาเพิ่งรู้สึกว่าคุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่การอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะมั่นคงในอนาคต ในเดือนสิงหาคมนี้แหละ คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าได้รู้จักผู้คนใหม่ๆ หรือว่าจะได้พบกัลยาณมิตรใหม่ หรือจะได้เจอแบบว่าเนื้อคู่คนใหม่ เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่พลังงานเก่า แต่มันเป็นอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามา แล้วมันเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาด้านมืดหรืออะไรก็ได้ นะคะถ้าคุณจะไปเจอความรัก กลางคืนได้ สถานบันเทิงได้ ไปเที่ยวแล้วอาจจะเจอกัน ได้อะไรอารมณ์แบบเนี้ยไปนั่งดื่มนั่งดื่มแล้วจะได้เจอกันอะไรเงี้ยนะคะ หรือถ้าเกี่ยวกับการงาน งานอะไรที่มันเทาๆอ่ะ ทุกวันนี้มันก็มีทั้งขาวมีทั้งดำมีทั้งเทาหรือถ้าคุณทำงานไม่ได้ทำงานแบบสายเทาอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเกี่ยวกับการคุณกำลังจะมีโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงดวง ซื้อหวยอะไรเงี้ยหวยใต้ดินอะไรเงี้ยอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่าเล่นแชร์เล่นหุ้นอะไรเงี้ยคุณจะมีโชคนั่นเองค่ะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ นะ แล้วอะไรที่มันเก่าๆเนี่ยคุณก็จะเคลียร์พลังงานความรู้สึกเก่าๆเขาพูดมองเห็นความสุขในเดือนสิงหาคมคือคุณจะมีความสุขคุณจะมี passion กับอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ดีค่ะอ่ะต่อไปที่คนกองที่3นะคะเก้าดาบ คุณเครียดมากเลยไม่ต้องเครียดนะ เก้าดาบนะคะ อะไรอะไรก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะเก้าดาบมันคือการก้าวไปข้างหน้าเขาคุณมองว่ามันคือการก้าวไปข้างหน้า มันขึ้นเลข9นะคะ อะไรจะเปลี่ยนแปลงไป ในทิศทางที่ดีแน่นอนในวันที่9หรืออีก9วันนะคะอีก9นาทีได้ไหมอีก9ชั่วโมง9วิต่อจากนี้ไป เขาพูดอนุญาตให้คุณมีความสุขแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะเพื่อนๆขานะความสุขจงบังเกิดในจิตในใจของคุณนะคะ สาธุสาธุขอให้ก้าวไปสู่ความมั่นคงในชีวิตนะคะไม่ว่าจะการงานการเงินอะไรก็ตามนะ สิ่งดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้คืออะไรคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้คืออะไร เด็กเหรียญ อัศวินไม้ สี่เหรียญ Strength The Fool นี่ไงบอกแล้วความสุขค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้ความสุข คุณจิตวิญญาณความคิดความรู้สึกของคุณจะเปลี่ยนไป ความคิดคุณจะโตขึ้น ความรู้สึกเก่าๆที่มันทำให้คุณทุกข์ที่มันทำให้คุณ toxic อะไรที่มันคุณแบบคุณเครียดกับมันอยู่ในเวลาเนี้ยคุณไม่มีความสุขถ้าการเงินคุณมีปัญหา มันจะดีขึ้นการงานมีปัญหามันจะดีขึ้นอะไรที่คุณเครียดนี่แหละมันจะหายไป มันไม่ได้แปลว่าคนเรามันจะสุขทุกวันทุกๆวันหรอกเพื่อนมันสุขๆดิบๆมันปนๆกันไปไหนเขาพูดแค่รู้สึกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ความสุขมันจะบังเกิดมากขึ้น นะคะความสุขมันจะมีมากขึ้นคุณจะเข้มแข็งคุณจะกล้าหาญคุณจะเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงขึ้น นะคะเขาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณถูกคนอื่นดูถูกคุณไหมถูกทำลายด้วยจิตใจในรูปแบบไหนคำพูดการกระทำหรือว่าบางคนคุณอาจจะเจอผู้คนที่แบบ คอยดูถูกคุณเหยียดหยามคุณหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย มันทำให้ตัวคุณอะลดทอนคุณค่าของตัวเองด้วยคำพูดของคนอื่นมันทำให้คุณคิดกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆปลดปล่อยมันนะคะเพื่อนๆปลดปล่อยความทุกข์ปลดปล่อยพลังงานอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีใครเข้าใจเราเท่าตัวเราหรอก นะแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้นะคะถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองคนรอบข้างก็จะเปลี่ยนเราก็ต้องมามองดูตัวเองอะว่าเราทำดีแล้วหรือยังหรือเราทำเต็มที่แล้วหรือยังถ้าเราทำดีแล้วเราเต็มที่แล้ว ก็ดีดนิ้วแล้วก็ move ค่ะ นะ อย่าอนุญาตให้ความทุกข์เข้ามาในชีวิตของเรานะคะเพื่อนๆข้าวปุ้นมองเห็นความสุขที่จะเกิดขึ้นจิตวิญญาณหรือความคิดของคุณจะเติบโตขึ้น คุณจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ไม่ได้แปลว่าตอนนี้คุณไม่เป็นผู้ใหญ่เพื่อน คุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้น คือแบบจะเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อนี่ทุกข์นะอ๋อนี่สุขนะ คุณจะทุกข์ไม่นาน ความสุขมันจะนานกว่า โอเคไหมคะเพื่อนๆคนกองที่3นะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือความสุขค่ะ ความสุข นะคะ คุณสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะ ตั้งแต่คุณดูคลิปแม่มด แม่มดอนุญาตให้คุณมีความสุขนะคะ คุณจะมีความสุขได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันค่ะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมบ๊ายบาย